ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว อาทิ โรงเรียนสิงห์บุรี สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมศิลปากร กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ราชสกุลปาลกวงศ์และราชสกุลเสนีวงศ์ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทย กรมทหารสื่อสาร สมาคมพัฒนาสถานรับเลี้ยงเด็ก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร บริษัทดอยคำผลิตอาหารจำกัด สถานกงสุลสาธารณรัฐเบลารุสประจำประเทศไทย กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐนิการากัว ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สมาคมมิตรภาพไทยจีน สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศ สภาคณาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยปทุมธานี สถานเอกอัครราชทูตรัฐสุลต่านโอมานประจำประเทศไทย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนภาฤทัยคอนแวนต์ สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ข้าราชบริพารวังเลอดิส ขออภัยครับ ข้าราชบริพารวังเลอดิส องค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนอง จังหวัดสมุทรปราการ ชุมชนวัดเขาคันธมาศจังหวัดชลบุรี ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และคณะ ประธานกรรมการบริหารจัดการน้ำชุมชนจังหวัดปทุมธานี หม่อมหลวงสราลีกิติยากร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทย มูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรมการค้าต่างประเทศ ศาลแพ่งธนบุรี สถาบันราชานุกูล คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล หม่อมราชวงศ์วุฒิเลิศเทวกุล พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์กำลุนเทพเทวกุล โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา